สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ช่องพรรณี
พากิน
กับพี่ทุ้มพากินเด้อค่ะมื้อเนี่ย แม่พรรณีกับแม่ทุ้มพากินเที่ยงค่ะ หลายอย่างอยู่ค่ะ อันนี้ขนมเส้น
ส้มตำ
อันนี้ตำส้มค่ะ
อ่ะ เมี่ยงแม่มดแดงเป้งมดแดงแตงโม
อันนี้ยำ
จ้า
ไข่มดแดงค่ะ แตงโม
อันนี้ผักจ้า
ผัก
โอ้ยเยอะแยะเลย
<laughs> มาค่ะมากินนำกันเด้อพี่น้อง FC ทุกคนเอาไว้หันละพี่เอาไว้หันละ มากินนำกันมากินนำกันค่ะมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนมากินแซ่บๆนำกันเด้อมื้อเนี่ย
เอาขวดน้ำมาน้ำอีกนะ
กวดน้ำอ่ะ
จ้ะมากินเฮาอ่ะ ลุยอันนี้เป็นช้อนกลาง ช้อนกลาง
อ่ะ
มาเด้อค่ะ
พ่อตาเอ้ยมาเด้อ
ขนมเส้น มาเด้อพ่อเอ้ยมาเด้อ ขอใส่มือเด้อค่ะเด้อ ถนัดที่สุดก็แม่นมือนี่แหละค่ะ ไอ้น้ำยาขนมมาเด้อ
แซ่บบ่
ไอ้บ่เอาจานเด้อ
บ่ ฉันกิน เมี่ยงมดแดง
คำใหญ่ๆเด้อเมี่ยงมดแดง มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน ไข่มดแดงเมี่ยงมดแดงมื้อนี้ เป็นของฝากจากแม่ทุ้มค่ะพี่สาวใหญ่นี่ล่ะ บักกอนี่ก็เอามาจากบ้านเจซื้อโนวานนี่เพื่อนเอาฝาก ขนมจีนกะ ขนมจีนสำเร็จก็มีค่ะขนมจีนหมักแป้งหมักก็มี กินพี่กิน ผักโดด ผักกระเด็นน้ำลงมือ
โอ้กินมื้อแซ่บแท้ๆ จานมา จานมา
จาน น้ำยาจาน เอาน้ำปลาบอกพี่
บ่บ่ยาก
ผักขะ ผักชะอม
โอ้ ตำส้มเนี่ย สุดยอดเลย
ใส่หอยเชอรี่ แซ่บแซ่บอ่ะ
อย่างมันอยู่เลยเนาะ ทั้งห่อหนึ่งมัน
มันอยู่เลย
ไข่
อันนี้ยำ ไข่ พี่สาวใหญ่นี่แหละค่ะขยันหลาย
บ่อยู่บ่เซา
อยู่เซาหาเลี้ยงน้อง
อยากให้จ่อยก็บ่จ่อย <laughs> อ้วนขึ้นคือหมู
ขอบคุญขอบคุณหลายๆอ้ายพี่
ห่อยำกัน
กินผสมผสาน
แซ่บแซ่บ
มาเด้อค่ะมาเด้อ พี่น้อง FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ล่ะค่ะมา
ที่เปิดเบิ่งคลิปนี้มาเด้
ที่เปิดเบิ่งคลิปนี้ก็มากินนำกันค่ะ
อ ตุ่มมดแดงกับผักกระโดนน้ำโอ้ยสุดยอดความมัน
มีสายแซ่บๆเนาะ
ต้องเจ็บ หน่อยคนกินกดมือ
อีพ่อว่าให้เฮาไปเบิ่ง น้ำอยู่ในสระ คันมันพอขวดก็ไปขวดเอาว่าซั่น3-4คนส่วนอีบุงไปเฮาน่ะ3คนเฮาน่ะ น้ำมันเขาบ่ให้ไปหรอก
มันหน่อย
แม่เขาว่าได้เมียนสูบเมียนหยังดีแล้ว น้ำมันบะ นั่นสูบดีแล้วป้า
อืม
มันเขาจะเขาค่อยออกไปเบิ่ง
ถังน้อยคือถังใหญ่มันหนัก ถังน้อยก็สองน้อยแล้วก็ ลองย่านฝนตกน้ำตื้นอีก
คนยังบ่ตกมาแห้งๆนะเนาะ
แต่ก่อนว่ามันมีปลาใหญ่ตัวนึงบ่อนใหญ่ใหญ่มันปลามาก็ขึ้นมาเลย
เมื่อวานน่ะหวานไอไปคล้องสูบดูด้วย
อืม ได้หลายบ่อ้าย
ก็ได้เป็นแกงอยู่ดอก
อืม
เป็นปลาหมอ มาเจนหาบ่นั่นดอกค้างไว้หั่นน่ะ
ไปเฮ็ดจั่งใดเอา
เอา ด่างปลาซิวไปลากปลาซิวปลาซิวมันตัวน้อยมันบ่ขา
อืม
เอาแหไปว่านเอา อยู่ผู้เดียวน่ะ เราฟันบ่ดีเนาะ
เอา
บ่
ป้ามาแซ่บแท้ แซ่บอีหลีมื้อเนี่ย แซ่บคัก แซ่บแน่
เผ็ดติ
เผ็ดน้อยๆ น้องเป็นคนบ่กินเผ็ดเอง
กินผู้เดียวบ่แซ่บแล้วไข่มดแดงมัน พอไหม
คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ช่องพรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ